แค่เห็นมุมนี้ก็รู้แล้วว่าเราอยู่ที่เชียงใหม่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าระยะทางกว่า 650 กิโล เชียงใหม่ถึงกรุงเทพแบตเตอรี่จะเหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำการวิ่งมานะครับ ระยะทางจากกรุงเทพขึ้นมาเชียงใหม่ 671 กิโล และแบตเตอรี่เหลือเพียง 0%ขากลับเราก็เลยอยากรู้นะครับ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะเหลือเยอะขนาดไหน เพราะว่าเราวิ่งจากเหนือลงใต้นะครับสำหรับการวางแผนการเดินทางการใช้ไฟในเทสลานั้น เราต้องยกความดีให้กับแผนที่ Google Map ที่อยู่ในรถเทสลาคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการประเมินที่เรียกว่าแม่นใช้ได้เลย ตัวระบบเขาแจ้งไว้ว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือเพียง 29%แต่ทั้งนี้เรายังไม่สามารถดูได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเพิ่งลงมาจากภูเขาครับ ผมก็เลยทำการวิ่งไปอีกประมาณ 100 กิโลครับ และตอนนี้ก็เป็นอันแน่ชัดแล้วครับว่า ถึงจุดหมายปลายทางแบตเตอรี่ของเราน่าจะเหลืออยู่ช่วงประมาณ 17-18% นั่นเอง
และ
ความเร็วที่เราใช้ในช่วงนี้ครับเราจะใช้อยู่ประมาณ 90-95 ในบางจังหวะ และก็มีหลายจังหวะเหมือนกันครับที่เราใช้ความเร็วอยู่ในช่วง 100-110 สำหรับที่ใครใช้เทสลานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเดินทางมาจากเชียงใหม่เนี่ยอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะแวะชาร์จกันก็อยู่ที่ซูเปอร์ชาร์จกำแพงเพชรแต่ของเราครับรอบนี้ครับสบายๆครับยิงยาวกันไปเลย และตอนนี้นะครับเกือบจะถึงตัวเมืองนครสวรรค์แล้ว และเชื่อไหมครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของเราอ่ะเหลืออยู่ 50%นั่นหมายความว่าเราวิ่งไปแค่ 50 เอง เรามาทายกันครับว่าตอนนี้เราวิ่งไปแล้วกี่กิโล นี่เลยครับเราวิ่งมาแล้วทั้งหมด 388 กิโล และตอนนี้ครับระบบก็ยังประมวลครับว่าถึงจุดหมายปลายทางแบตเตอรี่ของเราจะเหลืออยู่ที่ 17%ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะวิ่งมาได้ขนาดนี้ ในช่วงประมาณ 150 กิโลหลังก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางความเร็วกันอยู่ช่วงประมาณ
เราก็ทำ
110ถึง120 เลยนะตอนนี้ครับเรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเรามาสรุปกัน
และ
สรุปเราวิ่งมาจากเชียงใหม่ถึงนี่ 660 กิโล แบตเตอรี่เหลือ 16%คาดเคลื่อนไปแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองครับ